ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ได้เวลาที่จะออกไปชม บรรยากาศข้างนอกกันแล้วค่ะ เขาจะตบแต่งอะไรกันยังไงค่ะ มานะคะ นี่เราก็ขับรถมาถึงแล้วค่ะ ย่นย่อเวลานะคะ นี่เราก็มีกระเป๋ามาเตรียมพร้อมนะคะ กระเป๋าอันนี้เป็นใบใหญ่แล้วก็มีบรรจุกระเป๋าข้างในอีก 5 ใบนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปซื้อของกันค่ะ เดี๋ยวนี้เราต้องเอาอุปกรณ์ซื้อของใส่ของมาเองนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ที่จอดรถเรานะคะ จะได้จำได้ C3 นะคะ ช่วยจำด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกลับมาหารถไม่เจอค่ะ นี่เข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่เขาจัดใหม่นะคะ เขาขายแบบ สตรีทฟู้ดค่ะนะคะ เห็นไหมแต่เป็นล็อกเช่านะคะ เนี่ยก็อาหารเขาน่ารับทาน แล้วนี่เขาก็ติดไฟแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาแต่งสวยงาม ของน่าทานทุกเจ้าเลยค่ะ ก็เป็นเจ้าที่ขึ้นชื่อทั้งนั้นนะคะ ที่เข้ามาขายในนี้ค่ะ น่าจะขายดีนะคะ เขามีอุปกรณ์มาเยอะมาก เขาทำสำเร็จมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ แสดงว่าเขาต้องขายดี ต้องบอกนิดนึงนะคะ ข้างๆติดกันไปประมาณ500 เมตรเนี่ยค่ะ มีโรงเรียนใหญ่อยู่1โรงเรียนนะคะ มีทั้งเป็นสหโรงเรียนสหค่ะ คือมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เขาก็เลยจะขายดี เพราะว่าเด็กนักเรียนเนี่ย จากคุณครูเนี่ยเขาก็จะมาฝากท้องไว้แถวเนี้ยนะคะ มีอาหารให้เลือกทานได้ เจ้านี้ก็อร่อยค่ะ เจ้านี้เราก็เคยซื้อนะคะ เคยซื้อกลับบ้าน กลับไปทานที่บ้าน แต่วันนี้คงจะไม่ซื้อค่ะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเราซื้อของได้ยังไงเนี่ย ถ้า อาจจะซื้อค่ะ ป่านนี้เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนมา นี่เป็นชั้น2ค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะชมดูก่อนนะคะ ว่าแต่ละที่เขาจัดแต่งกันยังไง เพราะก่อนจะเข้าร้านเนี่ยมีมิสเตอร์ DIY นะคะ คือของที่ซื้อเอาไปทำเองอะนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย โอ้ อันนี้เขาจัดคริสต์มาส น่าจะขายของคริสต์มาสแทนห้างเลยนะคะ นี่คนเขาซื้อแล้วก็ชำระเงินอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็มาได้ไม่นานนะคะ น่าจะมาสัก6เดือนแล้ว แต่ก็เป็นบูธที่ใหญ่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แสดงว่า ทางห้างนี้เขาจะเน้นไปทางด้านอาหารของรับประทาน และของพวกนี้ก็ให้มิสเตอร์ DIY เป็นคนขาย โอ้จัดได้สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่อุปกรณ์ที่เขามีขายนี่ก็ครบหมดนะคะ คริสต์มาสต่างๆเนี่ย นี่ค่ะ นี่อุปกรณ์นี่ครบหมดนะคะ โบนี่ก็ไม่ใช่ถูกนะคะ โบอันนึงก็น่าจะประมาณใกล้ๆ100 บาทนะคะ เพราะว่าเคยซื้อนานแล้วประมาณ70 บาท โบเขาโบดีนะคะ เป็นโบแข็งค่ะ เป็นกำมะหยี่ นี่เนี่ยมีครบหมดนะคะนี่ ให้ชมค่ะ ให้ชมบรรยากาศเขาจัดคริสต์มาสแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ของไม่ถูกแล้วนะคะ มันเป็นไปตามสภาวะค่าของเงินนะคะ แต่ว่าพอเทศกาลแล้วก็ต้องจัดเพื่อให้บ้านมันไม่ดูเงียบเหงานะคะ อันนี้เราก็คงต้องปิดเสียงนะคะ เพราะเสียงดังแล้วก็ลูกค้าเยอะเขาจะมีเสียง เดี๋ยวเราจะผิดกฎ ไปค่ะ เราไปต่อ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อไปดูของข้างในนะคะ เข้าไปข้างใน แต่เดี๋ยววันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ เราคงจะทำคลิปเป็นคลิปสั้นๆ คลิปย่อยนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเรื่องของการซื้อของซื้ออาหารบริโภคต่างๆเนี่ยเราคงจะแยกไปอีกหนึ่งคลิปนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อชมนะคะ ตรงนี้จะให้ชมว่าเขาจัดคริสต์มาสแล้ว แล้วของต่างๆเนี่ยเขาจัดเป็นยังไงนะคะ อันนี้พวกของเครื่องใช้ของแห้ง จานชามแก้วต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วของที่ว่า มันยังไม่เข้าโซนของ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของเครื่องใช้นะคะ เนี่ยนี่ก็จัดพวกตะกร้าต่างๆ เขาจัดไว้พร้อมขายเลยนะคะ ก็ไม่แพงค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย สะดวกที่จะมาซื้อแล้วก็ไปให้เป็นของขวัญผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่เขาจัดครบไว้หมดแล้ว นี่นะคะ มีต้นคริสต์มาสให้เป็นสัญลักษณ์เทศกาลนะคะ เห็นไหมคะ ครบนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นพวกตู้เย็นเครื่องไฟฟ้าค่ะ อันนี้ก็มาโซนเบเกอรี่นะคะ วันนี้เราคงขอจบคลิปตรงนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาชมกันต่อคลิปหน้าค่ะ ที่จะเข้าไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พวกผลไม้ต่างๆ น่าชมน่าทาน แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ตามมาชมกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ